ป๊าด พี่น้อง มื้อนี้อ้ายแอ๋มคือดวงดีแท้ พ่อดอลลี่ครับ ไปก้านอึ่งเมื่อคืนนี้ <laughs> เพิ่นโทรฟ้าวมา ฟ้าวมา ว่าซั่น ไข่เต็มท้อง ว่าซั่น <laughs> อันนี้หยังนี่
คั่วเครื่องสิต้มหั่นแหละ
คั่วเครื่อง คือมืดแท้มื้อนี้ฮะ หลอดไฟบ่ฮอดเฮาเด้นี่ นี่ครับ วิธีการเฮ็ดก็คือ
คั่ว
เครื่องเฮาซี้ซั้วเนาะ
ข่าตะไคร้
ข่าตะไคร้ครับ คั่วครับ
มะกรูด หอม
หอมหุยๆ ครับคุณ หัวหน้าเดย์เพิ่นจึงถ่าแล้วคุณ พ่อดอลลี่ค้างหม้อแล้วครับ เอาเครื่องคั่วใส่บัดนี้ฮะ โอ้ย บ่แซ่บแบบนี้สิแซ่บจั่งใดพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย คั่วหอมๆ ครับ เอาลงหม้อครับ หอมครับ ให้มันเดือดก่อนยังเอาอึ่งลงเนาะลี่เนาะ รอครับ รอ
เอา อ้ายแอ๋ม น้ำเดือดแล้วบัดนี้ เอาลง
เอาลงเลยเหรอ
แม่น
โอ้โห ไข่เหรอเนี่ย
แม่น
อ๋อครับ นี่ครับ วิธีการนี่ครับ อึ่งเฮาต้องเผาก่อนนะลี่เนาะ เผาให้มัน
ของแท้
เผายาง เผายางมันครับ นี่ครับ น้ำเฮาต้องเดือดครับ อย่างเอาลงครับ ลงไปครับ สูตรนี้ครับ รับประกันครับ บ่มีความคาว หอมหุยๆ ครับ อุ้ย หอมหัวข่าพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เดี๋ยวนี้ครับ รอสุกแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น รอสุกบัดนี้
รอสุกครับ
เอา อ้ายแอ๋มแล้วเหรอบ่
สุกเลยนี่
เอา จัดการ เออ จัดการ จัดการ ยกหม้อลงเลย
เออ มา มา มา
เอาบักไม้ไข่เด้อ
ดู
เออ ต้มไฮไลท์
นี่พี่น้องเอ้ย พ่อดอลลี่เฮ็ดบ่ต้องห่วงครับ ปรุงเครื่องมาเรียบร้อย
ไม่เอากันทำไม
ไข่คู่ตัวพี่น้อง
ไม่ใช่ นี่มันแมงจีนูนลูก ยังอยู่
มันกำใบมะขามด้วยนี่ กูจองเด้อ ตัวใดกำใบมะขาม
กำกุย
โอ้ย
น้ำ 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 น้ำ
น้ำลายกูขึ้นไหลลงเส้นหม้อสุดแล้ว
กินคักขนาดเลย
โอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เอาเทเลย
เทเลยเนาะ นะครับ
โอ้ ไปเล่นกับเพื่อนก็ได้ ไปเล่นกับเพื่อนก็ได้
หอมขนาดพี่น้อง ตุ๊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 
เอาเพื่อนเล่นด้วย
เบิดเลยพอดีเดี๋ยวนี้
ใครหยอกพวกนี้พวกนี้ยุงหลาย แต่หลังบ้านเฮา
พอกันเหรอ
จากกันยุงอยู่
เอาครับพี่น้อง เหลือแต่ต้น
แต่หน้าบ้านนี่บ่ค่อยมีหรอกยุง
พักไว้ก่อนครับ โอ้ย ครับ แซ่บๆ ครับมื้อนี้
เอา
นี่ครับพี่น้อง โอ้ย ไข่แล้วเดี๋ยวนี้ จัดนะครับ ป๊อด โอ้ย ฮ้อน
มีไข่ปะ
ไข่อะไรพี่น้อง โอ้โห
ไข่น้อยแต่
ดอลลี่เอานี่เอาออกก่อนเนาะ เขาเอิ้นหยังวะ คำเดียวคือสิบ่ได้เด้อ มันตัวใหญ่ ไอ้แอมแบ่งครึ่งเด้อครับ
ยังฝนแรงยังนั่นอยู่
นี่ครับ
ไข่ยังบ่เต็ม
ขอแบ่งครึ่งเด้อครับ เอ็ดตัวเดียวบ่ได้ครับ มันตัวใหญ่ ไข่พุ้นนะครับ
มันหากับผมมาเนาะ
อีกคำหนึ่ง
ไข่มันออกอันนี้ รอบสอง
ไข่พี่น้อง
มันบ่ต่อเนื่องเนาะช่วงนี้เนาะ มันเลย
ฝนขาดช่วงแล้วก็ไข่เต็มท้องแล้ว
จะแม่นสาด